ทำไมเราถึงชอบลูบหัวแมว ไขความลับที่ทำให้ทาสอย่างเราใจฟู เคยไหมครับ ที่เห็นน้องเหมียวเดินเข้ามาคลอเคลียแล้วมือเราก็อดไม่ได้ที่จะลูบหัวเบาๆทำไมกันนะ เหตุผลแรกเลยก็คือ บริเวณหัวและแก้มของน้องแมว มีต่อมสร้างฟีโรโมนครับฟีโรโมนเนี่ยเป็นสารเคมีที่แมวใช้ในการสื่อสารกันครับ การที่เขาเอาหัวมาถูไถตัวเรา หรือว่าเราลูบหัวเขาก็เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนกลิ่นเฉพาะตัวทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย และสบายใจที่ได้อยู่กับเราครับ เหมือนเป็นการบอกว่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ นอกจากน้องแมวจะรู้สึกดีแล้ว คนอย่างเราก็รู้สึกดีไม่แพ้กันครับ การลูบหัวน้องแมว หรือการสัมผัสสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีผลวิจัยบอกว่าช่วยลดความเครียดความดันโลหิต แล้วก็เพิ่มฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างออกซิโทซินในตัวคนได้ด้วยนะครับ การสัมผัสแค่ไม่กี่นาทีก็ทำให้เราผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมล่ะครับ และก็แน่นอนว่าพวกน้องน่ารักยังไงล่ะครับ การที่น้องแมวส่งสายตาอ้อนวอนเอียงคอเบาๆหรือส่งเสียงเพ้อหรือเสียงครางที่เราลูบหัว มันคือสัญญาณว่าพวกเขากำลังมีความสุขมากๆครับ แล้วใครล่ะจะอดใจไม่ลูบต่อได้ เป็นการตอบสนองต่อความน่ารักของพวกเขาล้วนๆเลยครับ ดังนั้นการลูบหัวจะเป็นมากกว่าแค่การสัมผัส มันคือการสร้างความผูกพันและการแสดงออกถึงความรักที่เรามีให้กันและกันครับ เป็นภาษากายที่ทั้งคนและแมวต่างเข้าใจและรู้สึกดีต่อกันครับ เห็นไหมล่ะครับเราสิทธิ์เหมียว การลูบหัวน้องแมวไม่ใช่แค่พฤติกรรมติดตัว แต่เป็นสิ่งที่มีความหมายลึกซึ้ง และส่งผลดีต่อทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ในครั้งต่อไปที่ลูบหัวน้องแมว ลองสัมผัสความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ